ค่ะทุกๆคน วันนี้ยายวิตัดกุหลาบออกหมดเลย คือตัดกิ่ง ให้มันโกนไปเลยนี่นี่ตัวนี้ก็คือตัดทิ้งไปเลย ไม่รู้ว่ามันเป็นโรคหรืออะไร ใบมันจะเป็นทรงเนี่ย เนี่ย ใบไม่ อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนหรือว่าจะเป็นโรคทางใบก็ไม่รู้นะคะ ยายวิก็เลยตัดออกหมดเลย นี่ ตัดจะเอาทิ้งขยะนะคะ ต้องเอาทิ้งนะคะ ถ้ามันเป็นโรคมันจะได้ไม่แพร่ นี่ค่ะ ตัดออกโกนเลยเนี่ย เหลือแต่ต้นตออย่างเงี้ย อันนี้ต้นพริก ตัดออกใหม่เลยนี่ มองคือมองคืออะไร ตัดออกหมดเลย ให้เหลือแต่ต้นตอเผื่อเกิดใหม่ เผื่อเกิดใหม่ใบเขาจะสวยกว่านี้นะคะ ถ้าใบสวยดอกก็สวยนะคะ นี่มันเดี๋ยวก็มาลองดูกันว่าเกิดมาใหม่แล้วใบจะสวยจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทิ้งแล้วนะ เดี๋ยวมันถ้ามันเป็นโรคมันจะติดอีก